สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องสุกิน Channel อีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดู รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สำหรับตำแหน่งแรกนะครับเป็นตำแหน่งเซตเตอร์นะครับมีทั้งหมด สาม คนด้วยกันนะครับ คนแรกนะครับเป็นกัปตันทีมนะครับพรพันธ์เกิดป่านครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรคนที่สองครับศิริมามนกิจ อายุ สามสิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรคนและคนที่สามครับพิชายาบุญเลิศอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรครับ ต่อไปครับตำแหน่งบีหลังมีทั้งหมด สอง คนด้วยกันนะครับ คนแรกนะครับพิมพิชยาโกกลำอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรและคนที่สองนะครับ ธนชาสุขสดอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ ต่อไปครับตำแหน่งหัวเสาครับมีทั้งหมด สี่ คนด้วยกันนะครับ คนแรกนะครับ อัชราพรคงยศนะครับอายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคนที่สองครับชัชชุออนโมกศรีอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับคนที่สามครับศศิภพรจันทวิสูตรอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรและคนสุดท้ายครับ สุภตาเชื้อวุหลิมอายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับ ต่อไปครับตำแหน่งบอลเร็วครับมีทั้งหมด สี่ คนเช่นเดิมนะครับ คนแรกนะครับทัดดาวนึกแจ้งอายุ ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรคนที่สองนะครับ หัตถยาบำรุงสุขอายุ ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคนที่สามนะครับแก้วกัลยากมลธราอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรและคนที่สี่ครับทิชากรบุญเลิศอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ ลิเบโร่ครับคนมีทั้งหมด สอง คนด้วยกันคนแรกครับปิยนุชแป้นน้อย อายุ สามสิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเซนติเมตรและคนที่สองครับสุภตาไพโรจน์อายุ สามสิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ สำหรับหัวหน้าผู้ฝึกสอนในปีนี้ก็เป็นเช่นเดิมว่าโค้ชด่วนนะครับด้านในศรีวัชระเมธากูลนะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ ก็ต้องรอลุ้นรอเชียร์ครับนัดแรกครับเปิดหน้าจอทีวีเลย วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับอีกแค่ สาม วันเท่านั้น เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุ่มครึ่งครับไทยพบบัลแกเรีย แข่งที่ณกรุงอัลการาอังคาราประเทศตุรกีครับถ่ายทอดสดทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม กดหมายเลข ยี่สิบห้า ย้ำช่อง จี เอ็ม เอ็ม กดหมายเลข ยี่สิบห้า นะครับ ก็สำหรับนี้ก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยและ แอดในการนำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ